สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ช่องรายการ YouTube ปยจ 98 หรือปัญญาจารย์ 98 ในรายการต้องคิดอย่างผู้นำตอนที่ 21 หลักการทำงานให้ได้ผล เรามาฟังการแบ่งปันหนุนใจจากหนังสือที่ทรงคุณค่าของอาจารย์วีรชัยหรือสลัด และศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโส ชวนพิษโกแว ที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือนี้มาเป็นเวลาหลายปี แต่ก็เขียนมาจากการรับใช้ด้วยประสบการณ์กว่า 60 ปีในชีวิตการรับใช้ตามมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า หลักการทำงานให้ได้ผล เหตุผลในการทำงานของแต่ละคนมีหลากหลาย หลายคนทำงานเพื่อแลกกับเงิน แต่มีอีกหลายคนที่ถึงแม้มีเงินแล้ว ก็ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตก็ยังมีเงินเหลือใช้ ก็ยังคงทำงาน ถ้าเช่นนั้นแล้วเขาทำงานเพื่ออะไร แน่นอนที่คำตอบก็คงมีหลากหลายเช่นกัน แต่ไม่ว่าคุณจะทำงานด้วยเหตุผลใดก็ตาม ทุกคนก็ต้องการให้งานที่ตนทำนั้น ให้ผลตอบแทนที่ชื่นใจ ถ้าขณะนี้คุณกำลังทำงานอยู่ และคาดหวังว่าชีวิตการทำงานจะเจริญก้าวหน้า มีความสุขและมีความมั่นใจ แล้วก็ผมมีข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ ฝึกฝนและควบคุมทัศนคติให้เป็นบวกอยู่เสมอ จริงอยู่ที่ความคิดทั้งในแง่บวกและแง่ลบไม่ใช่สิ่งเดียว ที่จะสามารถกำหนดชะตาชีวิตว่าจะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จได้ แต่ทัศนคติในทางบวกกับผู้คนรอบข้าง กับงานที่ทำ กับหัวหน้า จะสามารถผลิตพลังสร้างสรรค์ความสุข และกำลังใจจากชีวิตได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง กับคนรอบข้าง กับหัวหน้า กับงานที่ทำ พลังทางลบก็จะถูกผลิตออกมา ซึ่งจะส่งผลให้คุณรู้สึกเหนื่อยและเพลีย อึดอัดใจและเป็นทุกข์ พลังดีหรือร้ายภายในตัวคุณนั้นขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองจะปลดปล่อยพลังชนิดใดออกมา พยายามทำให้เจ้านายมีความสุข ใครก็ตามที่ทำงานแบบมีเจ้านาย แล้วยังเป็นคนชอบทะเลาะกับเจ้านาย อีกทั้งขัดใจกับเจ้านายตลอดเวลานั้น ชีวิตการทำงานของคนนั้นจะไม่ยืด เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่จะไปทำงาน ที่ควรจะศึกษาธรรมชาติและวัตถุประสงค์ อีกทั้งอุปนิสัยของเจ้านายให้ดีว่า เขาจะร่วมงานกันได้หรือไม่ แต่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจะต้องเรียนรู้ที่จะทำทุกสิ่งให้เจ้านายพึงพอใจ โดยไม่ต้องประจบสอพอ ไม่มีใครที่จะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ ถ้าเขาทำตัวแข็งกระด้างต่อหัวหน้างาน ติดตาม ข่าวสารอยู่เสมอ คุณอาจเสียสิทธิ์ที่คุณจะได้หรือตามคนอื่นไม่ทัน ถ้าคุณไม่คอยติดตามความเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงระเบียบใหม่ๆในโลกนี้ ของบริษัทและของทางราชการหรือติดตามข่าวสาร อย่างละเอียด จะป้องกันเราไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่ชอบยุยงให้เกิดความวุ่นวาย ในสถานการณ์ สถานที่ทำงานก็มีพนักงานมากกว่าหนึ่งคน จะมีเรื่องซุบซิบนินทาและข่าวลือ และคุณก็เป็นคนหนึ่งที่จะถูกจูงให้เข้าไปข้างใดข้างหนึ่ง ฉะนั้นคุณจะต้องรู้ข้อมูลที่แท้จริงก่อนตัดสินใจพูดหรือทำสิ่งใดในทุกเรื่อง มีความมุ่งมั่น ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรทำงานที่ไหนหรือทำงานกับใครก็ตาม ถึงแม้จะพยายามเริ่มต้นทำงานอย่างดีที่สุดระมัดระวังที่สุด และประณีตที่สุดก็ตาม แต่ผลที่ออกมามักจะไม่ถูกใจตัวเองหรือผู้อื่น ผลที่ออกมาอาจจะติดลบ แต่อย่าท้อใจกับคำตำหนิ อย่าเสียใจกับคำพูดถากถาง และอย่ายอมแพ้กับความพลั้งพลาด จงพยายามใหม่ด้วยใจมุ่งมั่น และในที่สุดความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศก็จะสำเร็จผล จงเรียนจากความผิดพลาดแก้ไขสิ่งผิดให้ถูก และพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ในชีวิตการทำงานนั้น ความสัมพันธ์ของเราจะไม่จำกัดอยู่ระหว่างตัวเรากับเจ้านายหรือหัวหน้าเท่านั้น แต่เราต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างด้วย ความสัมพันธ์ของการมีปฏิสัมพันธ์อยู่ที่แต่ละคนจะต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว การทำงานเป็นทีม การทำงานที่มีผู้อื่นร่วมด้วยนั้น เราจะต้องคิดเสมอว่าเขาก็มีความต้องการในบางสิ่ง ดังนั้น การมีปฏิสัมพันธ์แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและกัน หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน อีกทั้งเป็นคนที่ควรแบ่งปันความคิดสร้างสรรค์อันจะทำให้งานเจริญขึ้น ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์เป็นในทางลบ แบบเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวเอารัดเอาเปรียบและไม่จริงใจนั้น ชีวิตการทำงานจะไม่เจริญ จงจำไว้เสมอว่า สิ่งใดที่เราทำกับคนอื่น ตัวเองก็จะได้รับผลตอบแทนในลักษณะ นั้นเช่นกัน รักษาความสัมพันธ์อันดีต่อเพื่อนร่วมงาน มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณไม่สามารถไปในที่ที่คุณ ทำให้คุณมีความสุขมากกว่าที่เดิมได้ คุณก็จงทำให้ผู้คนในที่เดิมนั้นมีความสุขมากขึ้น คำพังเพยของไทยมีว่า จงอยู่ให้คนรัก และจากไปให้คนคิดถึง ผมรู้จักบางคนที่ไม่เพียงทำให้คนอื่นมีความสุขไม่เป็น เท่านั้น แต่เขายังสร้างบรรยากาศให้คนรอบข้างอึดอัดอีกด้วย โดยทำตัวน่ารำคาญชอบหาเรื่อง อีกทั้งพูดและทำให้เพื่อนร่วมงานเจ็บปวดอยู่เสมอ ผู้ที่มีพฤติกรรมเช่นนี้จะขาดเพื่อนคู่คิดและขาดกำลังใจ ฉะนั้นเมื่อมีปัญหาในด้านความสัมพันธ์เกิดขึ้น ก็แก้ไขได้ไม่ยาก เพียงแต่นำเอากฎทองคำ ที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนเอาไว้ว่า ถ้าประสงค์จะให้ผู้อื่นทำอย่างไรกับเรา เราจะกระทำสิ่งนั้นแก่เขาก่อน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เมื่อได้รับมอบหมายงานให้ทำสิ่งใดแล้ว ก็จะต้องตั้งใจทำให้สำเร็จ ลุร่วงไปด้วยดี อีกทั้งทำอย่างมีคุณภาพ ทำอย่างตั้งใจ ทำให้ได้ผลเลิศ และทำให้เสร็จตามกำหนด ไม่มีผู้ใดจะประสบสำเร็จ ผลสูงสุดได้ถ้ายังมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง มีนิสัยทำงานตามอารมณ์ งานออกมาดีหรือไม่ดีก็ไม่สนใจ อีกทั้งคอยหาเรื่องแก้ตัว เอาตัวรอดตลอดเวลา และทิ้งงานไว้ครึ่งๆกลางๆ บุคคลที่มีความรับผิดชอบสูงจะไม่หาเหตุผลว่าเพราะอะไรจึงทำไม่ได้ หรือทำได้แต่ทำไมไม่ดี เขาจะแสวงหาหนทางที่จะทำให้ได้และทำให้ดี แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหานานาประการก็ตาม ผู้ที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ อีกทั้งได้รับความไว้วางใจให้ทำงานใหญ่และมีเกียรติ ล้วนแต่เป็นบุคคลที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง ฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนทำงานให้ได้ผล ทั้งผลชีวิตและผลกำไร ก็จงฝึกฝนตนเองให้เป็นคนมีความรับผิดชอบต่อคำพูดและต่อหน้าที่การงานด้วย ครับท่านผู้ฟัง ในตอนนี้เป็นตอนที่มีคุณค่ามากอีกตอนหนึ่งนะครับ หลักการทำงานให้ได้ผลตอนที่ 21 ต้องคิดอย่างผู้นำ ทำให้เราได้มีประสบการณ์จากพระคำของพระเจ้า เข้าลี้ภัยในพระเจ้าดีกว่าวางใจในมนุษย์ ยังเป็นถ้อยคำที่ทรงคุณค่าตักเตือนเรา เราลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าเราปลอดภัย เราเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้า แล้วชีวิตของเราจะเหมือนต้นไม้ปลูกไว้ริมธารน้ำ ใบไม่เหี่ยวแห้ง ออกผลตามฤดูกาล เพราะการนั้นเป็นมาจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าสั่งสอนเราตักเตือนเราสิ่งที่อาจารย์วีรชัยหรือสลัด และอาจารย์ชวนพิษได้นำมาแบ่งปันหนุนใจไว้ในหนังสือและผมภารโรงของพระเจ้านำมาเล่าเรื่องนี้อ่านให้ท่านฟังเพื่อฟังเสียงที่มาจากหนังสือที่ทรงคุณค่าเล่มนี้ ท่านผู้ฟังผู้ชมรายการครับ เปิดให้คนที่อยู่ที่บ้านฟังและทบทวนใคร่ครวญทุกชีวิตทุกหน้าที่ทรงคุณค่าจากข้อเขียนนี้ทั้งนั้นแหละครับแม้เราจะไม่ใช่ผู้จัดการใหญ่แม้เราจะเป็นแค่ เจ้าหน้าที่ พนักงานคนหนึ่งแต่เราสามารถทำหน้าที่ของเราให้เกิดทรงคุณค่าวันหนึ่งเราจะถูกเลื่อนขึ้นไปสู่ข้างบนและวันหนึ่งสิ่งที่เราทำคุณความดีตามคำสั่งสอนขององค์พระเยซูคริสต์เราจะได้ขึ้นไปอยู่เมืองบรมสุขกับพระองค์แน่นอนอย่างที่สุดเมื่อเรามีความเชื่อเราต้องไม่สงสัยว่าถ้อยคำ 31,098 ข้อ เป็นพระพรแก่ชีวิตอย่างจริงจังในชีวิตของเราถ้าเราเริ่มต้นเป็นคนจริงจังและเอาจริงเอาจังกับถ้อยคำของพระเจ้าศึกษาและอ่านพระวจนะในทุกๆวันและอธิษฐานทูลขอในทุกๆสิ่งปัญหาที่เผชิญอยู่จงเรียนกับ องค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์กราบทูลพระองค์แล้วพระองค์จะทรงให้ท่านรู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาที่อยู่ข้างหน้าในขณะนี้อย่างไรให้ผ่านพ้นไปได้ครับต้องคิดอย่างผู้นำต้องคิดอย่างหัวหน้าครอบครัวต้องคิดอย่างหัวหน้างานแล้วเราจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเกิดผลขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ